กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับวันนี้พบกันเช่นเคยนะครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับผมวันนี้ก็มีพระเครื่องนะครับนะสายพระสมเด็จนะครับพี่นะประมาณยี่สิบกว่ารายการนะครับพี่สนใจรายการไหนเหมือนเดิมครับพี่นะครับช่องทางการติดต่อครับพี่เบอร์โทรไลน์ดีนะครับ นี่ครับโทรครับพี่ศูนย์หกสองครับศูนย์แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดนะครับหรือเป็น ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดเช่นเดียวกันนะครับพี่ๆอ่านะครับนะหากนี่ครับพี่นะกดไม่ได้นะครับพิมพ์ไม่ได้นะพี่นะสแกนเข้ามาได้พี่ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับนะ คิว อาร์ Code สามารถเพิ่มเติมได้เลยนะครับพี่ขอรูปเพิ่มเติมคลิปไหนวิดีโอไหนแจ้งหมายเลขแจ้ง อี พี ให้ดีครับพี่อ่าจำหมายเลขจำ อี พี ให้ดีนะครับนะ นี่ครับวันนี้ก็มีมา อ่าแบ่งปันนะครับพี่นะเป็น พระเครื่องอ่าสายสมเด็จวัดระฆังนะครับพี่นะลองดูนะครับเผื่อมีถูกใจเนื้อหารายการใดก็ลองนะครับพี่นะพิจารณาดูนะครับพี่นะอ่าเดี๋ยวเราไปเริ่มเลยพี่รายการแรกนะครับพี่นะรายการแรกครับนี่เป็นพระสมเด็จนะครับ นี่ครับหมายเลขหนึ่งนะครับพี่นะหมายเลขหนึ่งอันนี้เป็นเกศทะลุซุ้มนะครับพี่นะเป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับนี่เนื้อหาดีนะครับ อ่านะครับด้านหลังก็เป็นยุบยุบย่นย่นอย่างนี้นะครับ เกศทะลุซุ้มครับหมายเลขหนึ่งพี่นี่เนื้อหานะครับนะหนึบหนึบนุ่มนุ่ม นี่นะครับหมายเลขหนึ่งครับพี่หมายเลขหนึ่งเนาะ อ่าต่อไปหมายเลขสอง หมายเลขสองเป็นพิมพ์อ่าเกศบัวตูมนะครับพี่นะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับตรงนี้ นี่ครับพี่ เกศบัวตูมสวยๆเลยครับพี่ครับตรงนี้ มวลสารเม็ดแร่เยอะมากๆนะพี่นะมวลสารเม็ดแร่นะครับ หมายเลขสองนะครับพี่เกศบัวตูมนะ อ่าเดี๋ยวน้องส่องเนื้อหาให้ชมสักนิดนึงแล้วกันนะพี่นะต่อองค์นะครับนี่ อ่าเป็นเกศบัวตูมนะครับพี่นะเกศบัวตูม มวลสารนะครับนะนี่เด่นชัดครับพี่มวลสาร นี่ครับหมายเลขสองครับ ต่อไปครับพี่หมายเลขสามหมายเลขสามเป็นอ่าอันนี้เป็นบางขุนพรหมนะครับพี่นะเป็นบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับนะบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ เนื้อหาเก่าๆสวยๆนะครับพี่เนื้อหานี่ อ่าประมาณนี้นะครับ นี่ครับก็มีรอยย่นรอยแยกนะครับนะ ดูเป็นธรรมชาติดีนะครับนะ นี่ครับ หมายเลขสามครับหมายเลขสาม ต่อไปครับพี่หมายเลขสี่ อ่าหมายเลขสี่เป็นฐานแซมนะครับเป็นฐานแซมนะครับนี่ฐานแซมวัดระฆัง โอ้เนื้อหานะพี่นะ อ่าหลังเป็นหลังเรียบนะครับหลังเป็นหลังเรียบนี่ ขอบด้านตัดคู่สวยครับ วัดระฆังฐานแซมครับพี่องค์นี้ มีหูนะครับนะพิมพ์มีหูนะครับฐานแซมมีหูนะ นี่ครับเห็นชัดๆเลยนะพี่นะ หมายเลขสี่ครับ ต่อไปครับพี่หมายเลขห้า นี่หมายเลขห้าพิมพ์ใหญ่นะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่ นี่พิมพ์ใหญ่ขาโต๊ะชัดเจนเลยนะพี่นะนี่ขาโต๊ะนะครับ เนื้อสวยนะครับพี่องค์นี้เนื้อสวยหนึบแน่นมากนะครับนะหลังเรียบแบบนี้เลยครับ อ่าของเราบริการส่ง ทั่วไทยนะพี่นะส่งทั่วไทยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ นี่ซอกแขนลึกๆแขนเรียวหดย่นนะครับ อ่านะครับนะส่งรวดเร็วทันใจนะครับนะขนส่งปอนอนะครับพี่นะ ขนส่งไปรษณีย์ไทยนะครับ รอรับที่หน้าบ้านท่านได้เลยนะครับพี่นะเน้นย้ำกันทุก อี พี นะครับพี่นะสำหรับท่านใดนะครับนะที่มีอ่าเก็บเงินปลายทางเนาะพี่เนาะพนักงานต้องมีการโทรหานะครับนะรบกวนรับสายพนักงานด้วยเนาะอ่านะครับถ้าไม่งั้นเดี๋ยวของจะไม่ได้นะพี่นะของจะไม่ถึงมือนะครับ องค์นี้ครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่อกวีนะพี่นะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่อกวีนะครับ หมายเลขหกนะพี่นะองค์นี้หมายเลขหกนะครับ เนื้อสวยดีนะพี่นะนี่ หลังเรียบๆนะครับ เป็นอกวีนะพี่นะอกวีนะครับนี่อกวีพิมพ์ใหญ่ เนื้อหาแบบนี้เลยนะครับพี่นะแบบนี้ ถูกใจพิมพ์ปิดโทรมาปิดกันได้นะครับพี่นะโทรมาปิดกันได้นะครับสายด่วนสายตรงได้เลย นะครับหมายเลขหก อ่ะต่อไปหมายเลขเจ็ด นี่หมายเลขเจ็ดเป็นเกศทะลุซุ้มนะครับองค์นี้เนื้อออกค่อนข้างเข้มนิดนึงนะพี่นะ นี่ออกค่อนข้างเข้มนะครับนี่หลังก็มีอ่ารูพุนๆนี่ครับพี่นี่อ่ามวลสารนะครับเกาะอยู่นี่ นะครับนะร่องรอยปูไต่นี่พี่นะครับเห็นไหม เป็นเส้นเลย นี่ครับสวยเดิมๆธรรมชาตินะครับนะ องค์นี้เหมือนมีคราบลักเก่านะพี่นะเหมือนมีคราบลักเก่านะครับนี่ เนื้อฉ่ำหนึบแน่นนะครับ เป็นเกศทะลุซุ้มนะครับพี่นะเกศทะลุซุ้มนะครับนะขอบกระจก นะครับนี่เขาเขาบอกมีพิมพ์เรียกนะพี่นะมีพิมพ์เรียกเนี่ย เกศทะลุซุ้มขอบกระจกนะครับสวยๆครับพี่นี่ หมายเลขเจ็ดนะครับหมายเลขเจ็ด ต่อไปหมายเลขแปดหมายเลขแปดพิมพ์ใหญ่ครับนี่ ตรงนี้เนื้อออกขาวๆนะครับพี่นะเนื้อออกขาว นี่ครับนี่มีฝนขอบฝนข้างนะพี่นะ อ่ามีฝนขอบฝนข้างนะครับนี่ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับเนื้อสวยนะครับนี่ เนื้อดีนะพี่นะเนื้อดีนะครับนี่ อ่า เนื้อขาวแต่ผิวนี่หนึบนุ่มนะครับนะผิวนี่หนึบนุ่ม เนื้อแน่นสวยเลยทีเดียวนะพี่นะองค์นี้นะครับ หมายเลขแปดนะครับพี่นะหมายเลขแปดรายการที่แปดนะครับนี่ อ่าซูมให้เห็นชัดๆเลยพี่นะครับสำหรับพี่ท่านใดที่แบบว่าเข้ามาแล้วมันภาพมันเบลอนะพี่นะภาพมันเบลอน้องแนะนำให้ออกแล้วเข้าใหม่นะครับพี่นะออกแล้วเข้าใหม่ นะครับภาพเนี่ยมันจะ smooth ขึ้นนะครับต่อไปหมายเลขเก้าครับ อ่าภาพมันจะ smooth ขึ้นแล้วดูเนี่ยความรายละเอียดคมชัดเนี่ย มันจะสูงนะครับนะเหมือนแบบปรับภาพนะพี่นะปรับภาพ หรือแคปมาก็ได้นะพี่นะแคปมานะครับแล้วแจ้งหมายเลขแจ้ง อี พี น้องนะครับพี่นะ น้องถ่ายรูปส่งให้ทันทีนะครับนะรูปภาพชัดเจนนะครับนี่อ่าเบอร์ตรงไหนนะพี่นะแจ้งได้ นะครับถ้าเบอร์ถ่ายใหม่ให้ได้นะครับพี่นี่อ่าตรงนี้ก็หลังประมาณนี้นะครับพี่ นี่ครับหลังออกคล้ายๆหลังสังขยานะพี่นะ องค์นี้เห็นมวลสารนะครับเหมือนมวลสารพระกำแพงนี่พี่ดูเลย นี่นะครับ นะครับหมายเลขเก้านะครับพี่หมายเลขเก้านะ ต่อไปครับพี่หมายเลขสิบ นี่นะครับหมายเลขสิบเกตทะลุซุ้มนะครับพี่วันนี้ก็ได้มาเกตทะลุซุ้มก็ค่อนข้างที่จะ อ่าหลากหลายองค์อยู่นะพี่นะหลากหลายองค์หลากหลายพิมพ์อยู่นะครับนะนี่ องค์นี้มวลสาร พอให้ได้เห็นนะครับพี่นะพอได้เห็นชัดเจนเลย นี่ครับ นี่อ่าเป็นวัดระฆังเกตทะลุซุ้มนะพี่นะองค์นี้นะครับหมายเลขสิบนะครับหมายเลขสิบนะ นี่ อ่าเนื้อช่ำๆนะครับพี่นะเนื้อในช่ำๆนี่ ก็มีคราบฝุ่นเกาะติดนะครับพี่นะเป็นธรรมดานะครับพี่นี่ พระวางเดิมๆหิ่งๆนะครับหมายเลขสิบ ต่อไปหมายเลขสิบเอ็ดครับ อ่านะครับนี่มีรอยปีรอยแยกนะครับพี่นะ หมายเลขสิบเอ็ดนะพี่นะหมายเลขสิบเอ็ดหลังเรียบนะครับนะขอบข้างปริเนี่ยสวยธรรมชาติดีนะพี่ นี่ครับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับพี่ตรงนี้นะ นะครับเราก็เน้นย้ำกันทุก อี พี นะพี่นะดูให้ชื่นชอบดูให้ถูกใจนะครับพี่นะดูให้ชื่นชอบให้ถูกใจนะครับหากไม่ถูกใจเนี่ยนะครับสามารถเลื่อนปล่อยผ่านก่อนได้ครับพี่เรามีมาแบ่งปันกันอยู่เรื่อยๆนะครับพี่นะเรามีมาแบ่งปันกันอยู่เรื่อยๆนะครับนะไม่ต้องรีบต้องร้อนเอาสวยถูกใจนะครับพี่ สวยถูกใจ เอาไปส่องแล้วให้แบบว่า ใจฟูนิดนึงนะครับนะใจฟูแล้วก็ เออองค์นี้เรามาพิจารณาถูกอะไรประมาณนี้นะพี่นะ ต่อไปหมายเลขสิบสองครับ องค์ไหนไม่ถูกใจเลื่อนปล่อยผ่านก่อนนะครับพี่นะ บริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ช่วงเช้าน้องก็จะลงไม่เกินตอนหกโมงเช้านะพี่นะช่วงนี้นะครับนะ ไม่เกินหกโมงเช้าตอนเย็นก็อาจจะเป็นสี่โมงนะครับนะขยับขึ้นมาหน่อยหรือว่าไม่ก็อาจจะเป็นห้าโมงนะเลทสุด นี่ครับ เดี๋ยวน้องก็จะขึ้นแจ้งไว้แล้วกันนะครับพี่ๆนะ แต่ติดต่อได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับพี่ สแตนบายรอรับสายนะครับนะเช่นเคยนะครับพี่ แต่ถ้าเป็นส่วนไลน์นะพี่นะเวลาช่วงเย็นๆนะน้องจะขับรถนะพี่แต่ทิ้งไว้ได้นะครับนะทิ้งไว้ได้ นะครับนะส่งทิ้งไว้ได้เลยนะครับแต่ถ้าน้องไม่รับสายนะครับแต่ถ้าส่วนมากเบอร์เนี่ย นะครับโทรมาเนี่ยรับแน่นอนแต่ไลน์เนี่ยบางทีน้องขับรถนะพี่นะถึงบ้านแล้วก็ค่อยจะนะครับนะเปิดอ่านนะครับนี่ นี่ครับหลังเรียบหมายเลขสิบสองนะพี่นะ ต่อไปครับพี่หมายเลขสิบสาม นี่ครับรายการที่สิบสาม อ่าส่วนมากเนี่ยถ้าถ้าถ้าเป็นแบบลูกค้าประจำเนี่ยเขาก็จะส่งไว้นะพี่นะส่งไว้แล้วน้องก็มาไล่ตอบนะครับ หรือถ้าแบบ อ่ารีบร้อนว่าองค์นี้ต้องได้นะพี่นะองค์นี้ได้นะครับเนี่ยต้องได้ต้องโทรเลยพี่ นะครับแนะนำให้โทรเลย นี่ อ่าพิมพ์ใหญ่นะครับหมายเลขสิบสามนะรายการที่สิบสามนะครับพิมพ์ใหญ่ นี่ครับ เนื้อหนึบนุ่มดีนะพี่นะเนื้อหนึบนุ่มดีนะครับ หมายเลขสิบสามครับพี่ๆองค์นี้ครับ อ่ะไปกันต่อพี่หมายเลขสิบสี่ หมายเลขสิบสี่วันนี้ได้บางขุนพรหมมานะครับพี่นะนี่หลัง อ่าบางขุนพรหมนะครับนี่เป็นบางขุนพรหมหลังเรียบเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ เนี่ยเป็นพิมพ์ใหญ่ บางขุนพรหมก็มีคราบกรุประมาณนี้นะครับ ก็ดูรวมๆก็นะครับนะสวยนะครับพี่นี่ดูรวมๆก็สวยนะครับผิวแห้ง นะครับนะมีคราบกรุ นี่ครับสวยดีนะพี่นะสวยดีนะครับตรงนี้ หมายเลขสิบสี่นะครับหมายเลขสิบสี่ ต่อไปนะครับพี่ต่อไปหมายเลขสิบห้า โอ้ยองค์นี้ครับพี่ดูเนื้อนะครับนี่ดูเนื้อ หมายเลขสิบห้า พิมพ์ใหญ่นะพี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับหมายเลขสิบห้านี้นะ พิมพ์ใหญ่ เนื้อฉ่ำเก่านะครับ ขาวๆนะพี่นะเนี่ยนะครับนะก็แตกต่างกันไปเนาะพี่เนาะผิวกายภาพบางทีแบบว่าไม่ได้เก็บแบบที่เดียวกันนะครับพี่นะไม่ได้เก็บแบบที่เดียวกันเนื้อโซนเนี่ยก็ต้องออกแตกต่างกันไป นะครับพี่หมายเลขสิบหกครับ อืมนะครับหมายเลขสิบหกหลังเรียบนะองค์นี้สภาพแบบเก่านะพี่นะ สภาพแบบเก่าเหมือนอ่ายุคต้นๆเลยนะพี่นะเหมือนยุคต้นๆเลยเนี่ย นะครับผมหมายเลขสิบหกนะครับหมายเลขสิบหก อ่ะไปกันต่อครับพี่หมายเลขสิบเจ็ดครับ มีคราบปงคราบแป้งติดอยู่เลยนะพี่นะหมายเลขสิบเจ็ดตัวนี้เป็นพระคงนะพี่นะ เนี่ยเป็นพระคงลำพูนนะครับนี่ดูแลดอกมะขามนี่พี่ พระคงลำพูนนะครับองค์นี้เนื้อออกสีน้ำตาลนะครับพี่นะ เนี่ยออกสีน้ำตาลเข้มๆนะครับ สายพระเนื้อดินนะครับพี่นะสายพระเนื้อดินนะครับไม่ควรพลาดนะพี่นะเนื้อสวยๆเลยพี่วันนี้ นะครับพระคงลำพูนหมายเลขสิบเจ็ด ต่อไปหมายเลขสิบแปด เนื้อฉ่ำออกแก่น้ำมันตั้งอิ้วนะพี่นะองค์นี้ออกแก่น้ำมันตั้งอิ้วนะครับนะสีออกอ่าน้ำตาลนิดๆนะพี่นะน้ำตาลนิดๆนะครับนี่ องค์นี้ฐานช่วงกลางนี่หลุดหายไปหน่อยนึงนะพี่นะ นี่ครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็นพิมพ์เกตทะลุซุ้มนะพี่นะเป็นพิมพ์เกตทะลุซุ้มนะครับ หมายเลขสิบแปด เนื้อฉ่ำหนึบดีนะครับนี่ นี่นะครับหมายเลขสิบแปดครับ ต่อไปหมายเลขสิบเก้า อ่าเนื้อหาออกโซนใกล้เคียงองค์เมื่อสักครู่นะพี่นะองค์นี้ออกใกล้เคียงองค์เมื่อสักครู่เลย นี่อ่านะครับขอบข้างคุดครูดเนี่ยขอบตัด นี่ครับหลังเรียบๆนะครับนะนี่ เกตทะลุซุ้มนะพี่นะพิมพ์เกตทะลุซุ้มเส้นสายอวบอิ่มโค้งสวยมากนะพี่นะโค้งสวยมากเลยนี่ หมายเลขสิบเก้าครับพี่องค์นี้หมายเลขสิบเก้านะ อ่ะนะครับไปกันต่อพี่หมายเลขยี่สิบ <coughs> นี่นะครับหมายเลขยี่สิบองค์นี้นั้นเป็นพิมพ์ทรงเจดีนะครับเป็นพิมพ์ทรงเจดีนะ โอ้ยดูคาบกุพี่ คาบกุแบบนี้เลยนะพี่นะแบบนี้เลยนะครับนี่ ส่องให้ได้ชมเนื้อหากันครับพี่ๆนี่ เนื้อเก่าๆนะครับนะ วันนี้ได้พระสมเด็จมาก็หลากหลายนะพี่นะหลากหลายพิมพ์นะครับแล้วก็ พี่ๆก็เลือกชมดูแล้วกันนะครับพี่นะเลือกชมดูว่าตัวเองนะครับพี่นะชอบรายการไหน อี พี ไหนนะครับพี่นะนี่ หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับ ชอบหมายเลขไหน อี พี ไหนก็นะครับนี่นี่พิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มนะครับนะเกตทะลุซุ้มอกวีนะครับพี่ตรงนี้ พิมพ์ทรงก็แตกต่างกันไปนะครับพี่นะก็เอาความถูกใจนะครับพี่เอาความถูกใจเอาความชื่นชอบนะครับ อ่า นี่ครับพี่เนื้อสวยมากๆนะพี่นะเนื้อสวยนะครับ เกตทะลุซุ้มอกวีนะครับพี่หมายเลขยี่สิบสองนะไอ้หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับพี่นะขอประทานอภัยครับพี่หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะ นี่ครับ อ่ะ ไปหมายเลขยี่สิบสอง อ่าวันนี้ได้มาหนึ่งองค์นะพี่นะเป็นพระนางพญาเก่าครับพี่ นี่พระนางพญาเก่านี่พิมพ์เข่าโค้งป่ะพี่นะครับนะลองดูนะครับ แต่เนื้อเก่ามาก พระนางพญาเนื้อดินตรงนี้สภาพเก็บจริงๆนะครับพี่นะเก็บสวยเลย นะครับ เนื้อดินนางพญาพิษณุโลกเนี่ยก็มีคราบน้ำมงน้ำหมากเก่านะครับเนี่ย หมายเลขยี่สิบสองนะครับพี่หมายเลขยี่สิบสองนะ อ่ะนะครับต่อไปหมายเลขยี่สิบสาม หมายเลขยี่สิบสามนี่ฐานแซมนะครับเป็นฐานแซมเนื้อออกแกร่งแก่ปูนเปลือกหอยหน่อยนะพี่นะ ออกแก่ปูนเปลือกหอยหน่อยๆนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับพี่ วันนี้ก็ถือว่าหลากหลายพิมพ์นะครับพี่นะหลากหลายพิมพ์นะครับนี่ พี่ท่านใดที่ขาดพิมพ์ไหนก็ลองดูนะครับพี่นะลองดูเผื่อนะครับนะมี อ่ารายการที่ถูกใจนะครับนะที่ถูกตาต้องใจกันนะครับพี่ นี่ครับหมายเลขยี่สิบสามนะพี่นะหมายเลขยี่สิบสามอ่าต่อไปหมายเลขยี่สิบสี่รายการสุดท้ายนะครับ นี่นะครับนะรายการสุดท้ายนะครับของวันนี้นะพี่นะปิดท้ายรายการวันนี้นะครับ อ่าเป็นพระกุบางขุนพรหมนะครับพี่นะเป็นพระกุบางขุนพรหมวันนี้เป็นพิมพ์นอนเป็นปาง อ่าปางไสยญาติใช่ไหมพี่นะเป็นปางไสยญาตินะครับนี่ เนื้อสวยมากนะครับพี่ ไม่ได้เจอมาค่อนข้างนานนะพี่นะไม่ได้เจอมาค่อนข้างนานละ นี่ครับ องค์นี้มาในตลับในกรอบเลยนะพี่นะในตลับในกรอบเลยนะครับนี่เป็นปางไสยญาตินะครับนะกู่บางขุนพรหมเขามีนั่งมีนอนมีพิมพ์สามเหลี่ยม นะครับในมีพิมพ์ดอกไม้นะครับนี่ดอกไม้เนี่ยวันนี้เดี๋ยวจะเดินทางไปดูนะพี่นะเดินทางไปดูมี อ่าเห็นว่ามีบางขุนพรหมก็ประมาณสัก พอได้นะครับนะพอได้มาแบ่งปันกับพี่ๆอ่ะนะครับเดี๋ยวลองดูนะพี่นะว่าจะได้เป็นพิมพ์อะไรมาบ้าง นะครับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับพี่สนใจรายการใดก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เนาะอ่าวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับพี่นะเน้นย้ำกันทุก อี พี นะครับก่อนจากลากันไปนะพี่นะ นะครับทางร้านเรานะครับนะชื่อชื่อร้านนะครับน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับพี่นะคลิป อี พี ไหนไม่เด้งไม่แจ้งเตือนนะครับพี่สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับนะน้องโบบารมีพระเครื่องขึ้นตามด้านหน้าจอนะครับเป็นรูปองค์พ่อพระพิฆเนศลายก็เป็นรูปองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับพี่นะสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับจำหมายเลขจำ อี พี ให้ดีครับพี่เอาวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับพี่เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับนะเดินทางใช้รถลงเรือก็ปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางนะครับสวัสดีครับ